สวัสดีครับ เจอกันก่อนสิ้นปีนะครับวันนี้มาแนะนำสินค้า <coughs> ความจริงมันออกมานานแล้วนะแต่เรายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวแบบเต็มๆคราวนี้จัดเต็มแล้วก็ บอกทั้งอุปว่าส่วนเสียส่วนดีอะไรมันแบบไหนเราอธิบายแบบละเอียดยาวๆหน่อยนะนั่นอยู่ ตัวนี้ก็ เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับ เอ็ม ยี่สิบสี่ Snowwolf ตัวความจริงมันออกมานานแล้วแต่ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดตัว สองพันยี่สิบสี่ นะเดี๋ยวอธิบายนะครับว่ามันอัปเกรดแบบไหนนะ เอ่ออันนี้เป็นตัวทำสีนะครับมันจะเป็นสีดำมาอย่างเดียวเมื่อก่อนมันเคยมีลายพรางมาแต่มันไม่สวยอย่างนี้นะอันนี้ไปทำสีมา paint ไป paint นะนั่นอยู่นะ paint ลายพรางมานั่นอยู่นะเอ่อเรามาอธิบายเลยนะเดี๋ยวนะเริ่มเริ่มเลยนะเอ่ออย่างแรกเลยนะครับชุดร่างกาย ชุดไกเขาเป็นแบบเก้าสิบอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อก่อนนะครับของเขายัง อ่าเป็นคานกลางเป็นตะกั่วพวกอะไรพวกนี้พวกไกพวกอะไรเป็นตะกั่วนะนี่อยู่ รุ่นนี้อัปเกรดมาหมดเลยเป็นเหล็กเนี่ยนะ เหล็กเหล็กเหล็กหมดเลย <laughs> ใครก็เหล็กเหล็กหมดเลยนะดีนะมันก็ทนนะครับเนี่ยฮะ ในคานกลางด้านในก็เป็นเหล็กนะใช้ดีแล้วก็ทนด้วยแต่ตัวนี้ต้องบอกนะครับเป็นเหล็กเกรดต่ำหน่อยนะคือธรรมดาใช้ได้นะครับพอใช้ได้นะครับนั่นอยู่ถ้าเกิดไปทำอัปเกรดแรงๆต้องนี่นะครับเป็นเหล็ก พวกนี้นะครับนี่เหล็กงาน ซี เอ็น ซี นะครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเกรดแข็งนะครับนั่นอยู่ เป็นเหล็กเป็นเหล็กแท้อยู่แล้วแต่ตัวนี้เป็นเกรดแข็งเพราะว่าเป็น เอส ห้าสิบ ซี เราทำมาเพื่อต้องการเป็นอัปเกรดของพวกนี้ของรุ่นนี้เขาโดยเฉพาะอยู่แล้วนะนี่สนใจก็ติดต่อทางว่าเดี๋ยวอาผ่านนะชุดในกายนะผ่านไปแล้วนะนั่นอยู่ต่อไปเลยเนี่ยนะครับ magazine นี่เลย magazine เนี่ยเนี่ยให้ดู รุ่นเก่าเนี่ยตัวเก่าเป็นข้างล่างพลาสติกเนี่ยพลาสติกพลาสติกทั้งตัวเลย <laughs> อีกรุ่นใหม่ข้างล่างเป็นเหล็กและเหล็กนะเป็นเหล็กแล้วก็เกรดตรงปากแม็กรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนดูดูจะดีกว่านั่นอยู่เนี่ยมันจะแตกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยบางทีออกแกะจากถุงไม่ใส่เลยล้าวแล้ว <laughs> ใช่ใช่ไม่ได้ใช้เลย ยังไม่ได้ใช้เลยล้าวแล้วนะก็โอเคถือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีนะน่าอยู่ <laughs> อ่าอันนี้ชุดลูกสูบเขาอันนี้ลูกค้ามา modify ก็พอใช้ได้นะครับถ้าเกิดระดับแรงอยู่ห้าร้อยกว่าๆนะก็พอไหวแต่ตัวนี้ลูกค้าจะเอาหกร้อยห้าสิบ เต็มที่ชัดลูกสูบแต่งเข้าไปเรียบร้อยเปลี่ยนไปแล้วนั่นอยู่แล้วก็ จุดเปลี่ยนแปลงที่เขาเปลี่ยนมาแล้วก็ลืมเอามาให้ดูด้วยกระบอกสูบนะเมื่อก่อนเป็นอลูมิเนียมตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสสแตนเลสนะแต่ย้ำท้าย ก็อยู่ในความแรงที่เขากำหนดมาประมาณห้าร้อยก็อยู่ได้นานแต่ถ้าพวกอัปเกรดหกร้อยก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเสียก็มีตัวแต่งตัวแต่งที่ร้านนี้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามา <laughs> เรามีหมดอะไรตัวนี้นะมีหมดนะ <laughs> อยู่ได้อยู่ เออก็นี่เลยเอ่ออีกอย่างที่ส่วนนี้ก็นี่เลยเมื่อกี้ที่ใส่เข้าไปในโดด้ามนี่นะคาแรงแต่ง มันช่วยอะไรเอ่อเนี่ยเอ่อมันจะยาวกว่าของเดิมนะครับเนี่ยนะนะ ยาวกว่าของเดิมนี่เห็นไหมดูเทียบกันนะนะทั้งยาวแล้วก็ใหญ่เพื่ออะไรเพื่อจับถนัดมือลดแรงดึงเนี่ยปืนแต่งแรงๆสำหรับพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะจับถนัดมือแล้วก็ดึงลดแรงนะแต่คุณทาเลยนะครับเนี่ยรับงานเรารับประกันห้าสิบวันเสียมาเปลี่ยนฟรีหมดทุกอย่างนะมีทุกสีนะครับ สุดจะเอ่อห้าสีหกลาย <laughs> ขอเดี๋ยวสนใจก็ขอดูรูปมาถ้าเกิดสนใจอยากได้นะ นี่แหละตัวด้านหลังเดิมมันจะเป็นสีดำนะสีดำเนี่ยมีกล้องมีขาทรายครบตามรูปนั่นเลยนะกล่องก็ตามนี้เลยนั่นอยู่เลยก็มีมาไม่เยอะนะครับเพราะว่า <laughs> แบ่งๆเข้ามาได้แค่สิบกว่าตัวเองกลับไปบ้างแล้วแล้วห้าหกตัวแล้วแหละนั่นอยู่ทั้งแบบเดิมและแบบ modify สนใจที่ทอมเข้ามานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ